หน้าหาดในยางจังหวัดภูเก็ตค่ะทุกคน หน้าสนามบิน ทะเล โอ้ยมองไม่เห็นทะเลเลย
โน่นเดี๋ยวพาไปขายนะ แล้ว ทะเลบ่มีดินเด้อ
นี่ค่ะทุกคนทะเล วิวสวยๆ ไอ้ตรงนี้ตลาดชิงปลาไปล่มร้อนตรงนี้ ในรถได้ดี
เออ เห็นไหมขายปลาแล้ว
เก็บขยะ
เอาหางแตงปลาโอ
ไม่มีปลาแล้วมั้ง
ปลาเสียดนะ ปลาเสียด
ปลานะ
ทำงานนะ
ระวังระวังระวัง
ฮะ นี่ร้านข้างห้องน้ำไหมหลังวัด ข้างห้องน้ำเต็นท์สีขาว ขายอาหารตามสั่ง
ไอ้บอกของเขาเจ้า
อ่าของแม่ยาย
นั่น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 ทางมาเลย
นี่กาแฟ
ขี่รถประจำมันงงงงง นี่ไปกลับเตียตีด้วย
เอาที่ลุงทินนะไม่ใช่
ใช่
กำลังเก็บแล้ว นี่ที่จอดเรือ
อันนี้จะเป็นคลองน้ำ